สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูเต้าหู้ไข่ค่ะ เต้าหู้ไข่นะคะ ก็จะทำได้หลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงจืดเต้าหู้หมูสับ เต้าหู้ทอด เต้าหู้ทรงเครื่อง หรือว่าเต้าหู้ราดซอสน้ำแดงค่ะ ก็ทำได้ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมของเต้าหู้ไข่กันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเต้าหู้นะคะ หนึ่งลิตร ใช้เป็นน้ำเต้าหู้รสจืดนะคะ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ที่เราทำเอง ไข่ไก่ค่ะ ซึ่งเราตอกใส่ถ้วยไว้แล้ว สิบสอง ฟอง เกลือ หนึ่งจุดห้า ช้อนชา ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะ เต้าหู้ไข่นะคะ ส่วนผสมมีไม่เยอะเลยค่ะ แค่สามอย่างเท่านั้นเอง ไข่ เต้าหู้ แล้วก็เกลือค่ะ วิธีการทำนะคะ ก็ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเลยค่ะ นอกจากทำง่ายแล้วนะคะ ก็ยังเก็บไว้ทานได้อีกหลายวันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ จะเริ่มจากการตีไข่นะคะ เอาไข่ใส่ลงไปในชามผสมเลยค่ะ ตีไข่ให้แตกก่อนค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือ หนึ่งจุดห้า ช้อนชานะคะ ที่เราใช้ คนให้เกลือละลายค่ะ จากนั้นใส่น้ำเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปเลย น้ำเต้าหู้เป็นแบบที่เย็นแล้วนะคะ ไม่ได้ร้อนนะคะ ใส่ลงหมดเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกรองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ที่เราตีนะคะ มากรองด้วยผ้าขาวบางหรือว่าตะแกรงตาถี่นะคะ เผื่อมีเศษเปลือกไข่หรือว่าเศษอะไรที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้เต้าหู้ไข่ของเราเนี่ยเนื้อเนียนสวยด้วยค่ะ ใช้ตะแกรงตาถี่ค่ะ แล้วก็ผ้าขาวบางนะคะ เพื่อความเนียน จากนั้นก็เอาเต้าหู้ไข่ที่เราเตรียมไว้เนี่ยเทลงไปเลย เนี่ยเราก็จับผ้าขาวบางเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วยเขานิดนึง จะได้เร็วขึ้น กรองด้วยผ้าขาวบางจะให้ความเนียนมากกว่านะคะ เผื่อตะแกรงบางทีตาห่างไปอย่างเงี้ยค่ะ มีเศษเปลือกไข่หรือเศษลิ่มเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เต้าหู้ไข่ที่เนียนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันค่ะ เดี๋ยวเราจะเทเต้าหู้ไข่นะคะ ใส่พิมพ์ลงไป ของเราใช้เป็นพิมพ์วงกลมนะคะ ใครมีพิมพ์ถาดสี่เหลี่ยม พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ พิมพ์แก้วก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะค่อยๆเทค่ะ อย่าให้ไข่เป็นฟอง เดี๋ยวเรานำไปนึ่งกันค่ะ เต้าหู้ไข่ของเราก็พร้อมที่จะนึ่งแล้วค่ะ ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดจัดๆเลยนะคะ พอจะเอาเต้าหู้ไข่ไปนึ่งเนี่ยให้ลดไฟลงเหลือไฟกลางๆค่ะ เพื่อไม่ให้เต้าหู้ไข่ของเราเนี่ยสุกเร็วเกินไป หรือว่าให้เขาเดือด พอเดือดแล้วมันจะเป็นฟองอากาศข้างในทำให้เนื้อเต้าหู้ไข่เราไม่สวย ขนาดของซึ้งต้องใหญ่กว่าพิมพ์ที่เราจะใส่นะคะ ต้องให้มีพื้นที่ว่างแล้วก็มีช่องว่างสำหรับไอน้ำลอยขึ้นมาด้วยค่ะ เพื่อให้เต้าหู้ไข่ของเราสุกทั่วถึงค่ะ มีอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก่อนนำเต้าหู้ไข่ไปนึ่งค่ะ ก็คือการห่อผ้าขาวบางที่ฝาซึ้ง ป้องกันไอน้ำหยดลงเต้าหู้ไข่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ลดไฟลงแล้วก็นำเต้าหู้ไข่มานึ่งเลยค่ะ แล้วก็ปิดไว้แบบนี้ ตุ๋นไฟอ่อนๆนะคะ จนสุกดีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเต้าหู้ไข่นะคะ นี่ ใช้เวลาตุ๋นทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ หรือดูจนกว่าเต้าหู้ไข่ของเราจะสุกดีนะคะ ก็ดูให้หน้าเขาแข็งสม่ำเสมอค่ะ แบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็พักไว้ให้เย็นตัวก่อน แล้วก็ค่อยเอาออกจากพิมพ์ค่ะ ใช้มีดปลายแหลมค่ะ กรีดรอบพิมพ์นะคะ นี่ จะเห็นว่ามันติดพิมพ์นิดนึงนะคะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่กล่องไว้ค่ะ อันนี้จะเห็นว่าเราตุ๋นไฟแรงเกินไปนะคะ ทำให้มันเดือดแล้วก็เป็นฟองอากาศค่อนข้างเยอะนะคะ แนะนำให้ตุ๋นไฟอ่อนกว่านี้ค่ะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นว่าเนื้อข้างในมันก็เนียนดีอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะหั่นจนเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูตอนที่จัดใส่จานกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูเต้าหู้ไข่ค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆใส่จานแบบนี้นะคะ ใส่กล่องในตู้เย็นนะคะ เก็บไว้ทานได้เป็นสัปดาห์เลยค่ะ เอาไว้ทำแกงจืดหรือว่าทำอาหารอื่นๆก็ได้มากมายเลยค่ะ หรือจะทานเลยก็ได้นะคะ ด้วยการโรยต้นหอมซอย พริกไทยป่นหน่อยนึง แล้วก็เหยาะซอสปรุงรสนะคะ ทานร้อนๆก็อร่อยค่ะ อารมณ์จะประมาณไข่ตุ๋นนุ่มๆผสมน้ำเต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เนื้อเนียนมากเลยอะ หอมพริกไทยแล้วก็ซอส ข้างในก็จะเป็นไข่ตุ๋นนุ่มๆ ผสมน้ำเต้าหู้นิดๆ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ทั้งนุ่มแล้วก็เนียนค่ะ ทำสดๆใหม่ๆ มันจะหอมกลิ่นของเต้าหู้แล้วก็ไข่มากๆเลยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ หรือถ้าอยากทักทายพูดคุยก็คุยกันได้ที่คอมเมนต์ YouTube นะคะ หรือจะใน Facebook ก็ได้หรือว่า ไลน์ ก็ดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ